จากสถิติคนไทยเป็นเบาหวาน 1 ใน 10 คน ประเทศไทยพบว่ามีผู้ป่วยเบาหวานสะสมมากถึง 6.5 ล้านคน และส่วนใหญ่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และร้อยละ 40 ไม่ทราบว่าตัวเองป่วย ตัวเลขนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2567 Healme จึงเล็งเห็นว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนอกเหนือจากยาที่หมอจ่าย ควรได้รับสมุนไพรที่ช่วยให้อินซูลินทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างตัว S9 Balance ตัวช่วยที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ โดยทางเราพัฒนาสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มระดับน้ำตาลในเลือดสูง แต่ยังไม่อยากพึ่งยา S9 Balance จะช่วยดูแลในเรื่องชะลอการดูดซึมของน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยให้อินซูลินนั้นทำงานได้ดีขึ้น ปรับสมดุลน้ำตาลหลังมื้ออาหาร ช่วยลดความอยากหวาน ช่วยลดอาการอ่อนเพลียและเบลอหลังมื้ออาหาร รวมส่วนผสมทั้งหมด 9 ชนิดมาไว้ในหนึ่งเดียว ผักเชียงดา สมุนไพรที่ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล และลดความอยากหวาน มะระขี้นก พืชไทยที่มีฤทธิ์คล้ายอินซูลิน ช่วยลดน้ำตาลหลังมื้ออาหาร อินูลิน ไฟเบอร์จากธรรมชาติ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และปรับสมดุลลำไส้ อบเชย สมุนไพรไทยจีน ช่วยเพิ่มความไวอินซูลิน และลดการอักเสบเรื้อรัง เจียวกู่หลาน สมุนไพรจีน สายพันธุ์ใกล้เคียงโสม มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยการทำงานของหลอดเลือด ชาเขียว ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยควบคุมน้ำหนัก เสริมสุขภาพหลอดเลือด วิตามิน B รวม ช่วยเสริมระบบประสาท เพิ่มพลังงาน ลดอาการเบลอและอ่อนล้า โครเมียมพิโคลิเนต แร่ธาตุที่ช่วยให้เซลล์ใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น ลดภาวะดื้ออินซูลิน ลูกซัด สมุนไพรจากตะวันออกกลาง มีใยอาหารสูง ช่วยชะลอการดูดซึมของแป้งและน้ำตาล ด้วยกระบวนการคิดและทดลองส่วนผสมจากทีมผู้เชี่ยวชาญ จนได้ส่วนผสมทั้งหมด 9 ชนิด ออกมาเป็นสมุนไพรต้านเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด เพราะเราเชื่อว่า Healme ไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่เราเป็นตัวแทนของความห่วงใย เราจึงพัฒนาส่วนผสมทั้งหมดมาเป็นระยะเวลานาน ออกมาเป็น S9 Balance สมุนไพรต้านเบาหวานเพื่อคุณค่ะ